เอาคุณนาราวุฒิทองล่าแพ้สี่แล้วก็เสมอหนึ่ง
มวยมันวันศุกร์วันนี้นะครับท่านดรพงษ์เศรษฐไพฑูรย์ในนามของ ซี พี
คาทัสนอกจากนั้นนะครับคาทัสยังจะซื้อบ้านใหม่โนดติดขายฝากอยู่คาทัสนะครับโทรที่ศูนย์ แปด หนึ่งและโฮมทัสครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สองก้าได้สูงได้ลอยกว่าดูว่านิโรจน์เองก็ไม่ตกใจเลยครับอาศัยลูกเก่านะครับหรือว่ากระดูกมวยการผ่าน
ไฟแดงนะครับนิโรจน์อ้าวเพชรกาก้าอาวุธเยอะเอาขวาไปนี่เพชรกาก้าติดมาเอาหลุดโดนขวาอีกดอกนึงนี่มวยไทยมันต้องอย่างนี้ทั้งแกเอาสวนไปโต้ไปขวามาขวานิโรจน์โอ้โห ตีนขวาใช้ได้เลยเพชรกาก้าเอาแทงมาอีก มา
โลดโอ้โหโอ้โหนี่ครับมาเอาบวกหมัดบวกหมัดกันอยู่ครับจังหวะนี้เอาไหนไหนแม่โอ้โหจับสวยจับสวยเอาแต่ว่าดูเพชรกาก้าไม่สนครับมาเบียดเข้าไปชนเข้าไปครับ
นิโรจน์นี่จังหวะจับจังหวะล็อกก็จับได้ดีนะครับแต่ก็ยังตีไม่ถนัดเป็นใส่ลูกขยันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็ชวนทะเลาะไปเรื่อยเอา มาดูจังหวะนี้เกี่ยวได้ โอ้ระยะแรกๆมานี่เข่าล้วนๆนะครับต่อยไปต่อยมานี่พัฒนาขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเพชรกาก้า
ของเราโตโยต้าเคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ พร้อมด้วยออนนิวมิตซูบิชิไทยศีรษะน้ำมืดตาลายคล้ายจะเป็นลมสูดดมยาดมตราถ้วยทองนะครับและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดไม้แรกนะครับให้กับเพชรกาก้าถึง สามหมื่น บาทนะครับโอ้โหสั่งเดินอย่างเดียวแล้วก็ชนเข้าไปแทงเข้าไปตีไปเรื่อยมาดูวันนี้เหมือนกันครับ
เอาบุกตลอดเพชรกาก้านะครับไฟแดงนิโรจน์ เอาเพชรกาก้าชนอย่างเดียว นี่แหละครับมาหน้างามวงวานนี่ออกมา ตีไปตีไป แทงเอาฟันมาแต่เข็มละห้าร้อยบาทนะครับเอาฟันสวยล็อกว่ามาต่อยกันดูเดือด ได้ลุ้นเลยทีเดียวเนื้อพลิกมาตีไป นี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยเอาชอบคู่มวยแบบไหนอย่างไรเนี่ยแจ้งมาแล้วเอาเสียไปไฟแดงนะครับนิโรจน์น้ำเงินเพชรกาก้า
เออเฮอเออเฮอนี่ครับ มา คู่รองของเราก็โอ้ยศอก มานี่ครับ อือหือน่ะไหนโอ้โหแหมมีศอกสลับดูครับมาชอบเก๋าชอบเก๋านิโรจน์ชอบสดนี่ครับเพชรกาก้าเอาดูครับไหนไหนเสียบเข้าไป
เยอะไม่ได้นะครับโอ้แต่ว่ามีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดดูแล้วครับอาศัยความเก๋ามีลูกถีบลูกแทงแล้วก็ไหนก็พยายามจะขวางแต่เพชรกาก้านี่เกาะถึงตัวนะครับเอาเริ่มจะเสียบจะแทงได้น้ำได้เนื้อครับ
มาโอ้โหต่อยกันได้เสียเลย
ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและเจเจปอซาวน่าร้าน
ยังคงเบียดยังชนเหมือนเดิมนะครับเพชรกาก้าขยับเข้าไปมีหมัดมีศอกแล้วก็จะปล้ำในดูว่านิโรจน์อาศัยจังหวะการล็อกจับนี่จับได้ดีเลยนะครับหมุนไปเรื่อยเอาตีไม่ถนัดนี่กรรมการ
เลยนะครับมาอุทัยทัพอาสาลุ้นอยู่ ชูชีพตรีโภคาขาดไม่ได้กล้าขยับอีก ต่อย แม่ก้มไปต่อยนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเอ้าเสียบไปมาพลิกหักพวงมาลัยต่อยแบบนี่เชิงเลยยกนี้ยกสี่นะครับ ต้องชนตลอดเพชรกาก้าสายเหลี่ยมอาศัยเหลี่ยมเตะติด เพชรกาก้าต่อยให้เปิดการ์ดยังไม่เปิดการ์ดนะเชิงดีอ้าวขยับไป แม่ก็ตั้งตั้งกำแพงหน้าไว้หมดเลยอ่ะ เพชรกาก้านี่ เข้ายากนะครับเอาเอาได้แล้วหมัดหนึ่ง แม่
ยอมนะครับที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา นี่แหละครับหาคู่มวยคู่เอกอย่างนี้ครับดูวังแก้วศรีนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พร้อมด้วยผู้ใหญ่วิรัตสุวรรณรัตน์นะครับผู้ใหญ่นัด ก็สิ้นเดือนนี้แหละครับสิ้นเดือนนี้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านโคกไผ่ยอมนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับ ต้องงัดลูกหนักลูกแรงแบบนี้ครับ
พยายามจะสวมหมวกกันน็อกแน่นนะครับมีลูกถีบที่คอยทำลายจังหวะเอาไว้เข้าในก็ล็อกไว้เลย
มีแม่ดูดิ ตีหน้าเนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับทางนี้เงินเพชรกาก้า พยายามไล่ต่อยแต่มันจะต้องมาใช้หมัดนะครับก็ลำบากเหมือนกันนะ ไฟแดงนิโรจน์อาศัยตีนหน้าออกไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ มุมแดงนะครับมุมแดงนิโรจน์นะครับจิตอาสาบางแก้วมาวันนี้ต่อยแบบเอาคลาสเหนือเหนือชั้นเลยนะครับมาชนะคะแนน